ราศีกุมภ์นะคะสำหรับเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยให้ระวังเรื่องการสื่อสารสักเล็กน้อยนะคะไม่ว่าจะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าจะพูดคุยกับลูกค้านะคะ พยายามสื่อสารให้มากสักนิดนึงนะถ้าใครไปคุยกับลูกค้าก็พยายามสื่อสารพยายามที่จะชี้แจงเหตุผลหรือว่าขยายคำพูดของตัวเองสักเล็กน้อยนะเพราะว่าถ้าเรายิ่งพูดสั้นๆพูดน้อยๆหรือว่าพูดมากจนเกินไปเอาแบบว่าพูดแต่น้ำมากกว่าเนื้ออะไรเงี้ยนะคะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ปลื้มหรือว่าไม่พอใจได้นะแต่สำหรับใครที่พูดกับเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็พยายามที่จะพูดให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันเพราะบางทีเราพูดสั้นๆหรือพูดแบบ เหมือนตัวเองเข้าใจอยู่คนเดียวอ่ะจะทำให้คนอื่นไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารนะคะอาจจะทำให้ตัวงานอ่ะ มีปัญหาในภายหลังได้นะคะดังนั้นเนี่ย พยายามสื่อสารให้เข้าใจและชัดเจนรัดกุมและก็ที่สำคัญคือคิดก่อนพูดทุกครั้งนะคะจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่เราจะได้เงินไม่ครบตามจำนวนนะคะเช่น จำนวนเงินเท่านี้ถูกแบ่งเป็น3ส่วนแล้วถูกแบ่งเป็น3ส่วนแล้วยังได้ไม่ตรงตามกำหนดหรือตรงตามระยะเวลาไปอีกนะดังนั้นเนี่ยพยายามจี้พยายามตามสักหน่อยนะโอกาสที่เราจะถูกโกงหรือว่าถูกแบบเชิดเงินไปเนี่ยมีสูงมากๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยพยายามจี้จี้จี้ให้มากๆเลยนะทวงได้ทวงเลยนะคะเราจะได้เงินในส่วนก้อนนั้นกลับคืนมาอย่างแน่นอนนะคะเรายิ่งแบบว่าหยวนหยวนกันไปใจดีอะไรแบบเนี้ยโอกาสที่คนเหล่านั้นนะคะจะแบบเชิดเงิน ของเราไปมีสูงมากๆเลยนะระวังสักนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของคนโสดนะคะความรักในเดือนนี้เนี่ย ถ้าคนโสดแบบโสดสนิทนะคะ โอกาสที่จะมีคนน่ะเข้ามา หาเราหรือว่าเข้ามาแบบมาเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับเราอ่ะมีเข้ามานะ ซึ่งเราเองก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเก้กังกังกล้ากลัวอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยคนคนเนี้ยโอเคกับเราไหม ซึ่งคนคนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคกับเรามากๆเลยนะคะเขาจะเข้ามาทำให้เราแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะส่วนใครที่แอบชอบอยู่เนี่ยมีโอกาสที่เขาคนนั้นนะคะ จะ รู้สึกดีๆกับเราด้วยนะหรือว่ามีใจให้กับเราด้วยเช่นกันนะคะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีโอกาสที่คนเก่าๆนะคะจะเวียนกลับมาแต่อาจจะเวียนกลับมาเนี้ยไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาคบกันเหมือนเดิมนะอาจจะเวียนกลับมาเหมือนเราอ่ะอาจจะได้รู้เรื่องราวของเขาหรือว่าอาจจะได้เห็นเขาแบบระยะไกลๆอะไรแบบนี้มากกว่านะคะซึ่งในบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าหลงลืมไปแล้วว่าเคยรู้สึกดีๆกับคนเนี้ยอยู่มาวันนึงที่เจอเขาอีกทีนึงเนี่ยก็เลยรู้สึกแบบว่า ปลื้มปริ่มใจอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะในส่วนมีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ของเรากับคนคุยเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะแต่ให้ระวังในความรู้สึกของตัวเองเพราะว่า ตัวเราเองค่อนข้างที่จะสับสน มันดีก็จริงอะแต่ตัวเราเองรู้สึกแบบว่ายังไม่พอดีสำหรับเรานะคะดังนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังในเรื่องของความรักมากจนเกินไปดูคนคุยไปว่าเขาว่าดีกับเราแค่นี้แล้วลดความต้องการของเราลดลงมานิดนึงนะคะดังนั้นเนี่ยความรักมันจะได้อยู่ตรงกลางแล้วก็ระหว่างเรากับคนคุยมันจะได้ไปในทิศทางที่แบบว่าเดินไปด้วยกันแบบนี้นะคะส่วนคนมีคู่เนี่ยในเดือนนี้นะคะความสัมพันธ์ของเราค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮฮามีความสุขคือเข้าใจกันดีกับคนรักไม่จริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะแต่เพียงแค่ว่าอาจจะมีการรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆมาอาจจะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายก็คืนดีกันนะคะไม่ได้ทำ คือปัญหานั้นนะไม่ได้มาทำให้ความรักของเรากับคนรักเนี่ยด้อยค่าหรือว่าลดลงไปเลยนะมันอาจจะเป็นการเถียงกันแล้วสุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องปวดท้องหรือว่าระบบขับถ่ายนะคะอาจจะแบบขับถ่ายไม่ค่อยแบบปกติสักเท่าไหร่นะคะ